สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง MW TH นะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาเล่นตามสุภาษิตที่ว่านะครับเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับเรือด้านหน้าผมนะครับเป็นเจ้าแห่งตำนานนะครับเป็นเรือที่ผู้เล่นระดับตำนานเท่านั้นนะครับถึงจะซื้อได้นะครับเป็นเรือที่โหดเลยนะครับไฮไลท์ของเรือเจ้าแห่งตำนานลำนี้นะครับอยู่ที่ปืน automatic นะครับหรือปืนยิงอัตโนมัตินะครับจำนวนแปดกระบอกนะครับอีกอย่างนะครับถ้าสมมุติเรานะครับเปลี่ยนปืนแปดกระบอกนี้นะครับเป็นปืนเวลยี่สิบนะครับหรือปืนมาลินนะครับจะโหดขนาดไหนนะครับค่า damage จะอยู่เท่าไหร่นะครับมาดูกันคร่าวๆนะครับอันนี้นะครับก็คือเวลสามสิบของปืนมาลินนะครับ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเอาไปคูณด้วยแปดกระบอกนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับอยู่ที่การ reload สี่จุดเก้าศูนย์ วินาทีนะครับต่อการยิงหนึ่งครั้งนะครับถ้าก็ใกล้เกินไปนี่อาจจะจมได้เลยนะครับเพราะมีปืนยิงอัตโนมัตินะครับจำนวนแปดกระบอกนะครับค่าความเสียหายนะครับอยู่ที่หมื่นกว่าเลยนะครับ โอกาสที่เราจะจมนะครับมีมากนะครับถ้าเราอยู่ใกล้เกินไปนะครับ สังเกตได้ว่านะครับตอนนี้นะครับเลือดของเรานะครับยังไม่ลดเลยนะครับเพราะอีกอย่างนะครับเรือเจ้าแห่งตำนานนี้นะครับมีเครื่องป้องกันทางอากาศนะครับจำนวนแปดเครื่องด้วยนะครับ ก็สามารถป้องกันทางอากาศได้ดีเลยนะครับแล้วก็เรานะครับ ก็เอาเป็นที่กำบังเราได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็พยายามเก็บไปทีละลำนะครับ พยายามปล่อยจรวด อาร์ ยู เอ็ม ไปนะครับ ยังไงครับเรียบร้อยนะครับเก็บไปแล้วนะครับสองลำนะครับมาดูลำที่สามนะครับจะเก็บได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเลือดของเราก็ยังไม่ลดเลยนะครับพยายามทิ้งระยะห่างสักนิดนึงนะครับเพราะถ้าเราอยู่ใกล้เกินไปนะครับเราอาจจะยิงโดนบล็อกของเรือที่อยู่ข้างเราก็ได้นะครับ พอเราทิ้งระยะห่างพอสมควรนะครับให้เรากดจรวดต่อไปเลยนะครับ การเล่นแบบนี้นะครับจะ save เลือดเราได้ดีมากนะครับ ลดอัตราที่โดนโจมตีเยอะเกินไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเลือดของเรานะครับก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับเลือดของเรายังไม่ลดเลยนะครับก็มีก็มีผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้าแห่งตำนานนะครับเป็นคอยกำบังให้นะครับก็คือตามสุภาษิตที่ว่านะครับตามหลังผู้ใหญ่นะครับหมาไม่กัดนะครับตอนนี้นะครับผมก็เก็บไปแล้วนะครับสามลำนะครับมาดูกันนะครับว่าลำนี้นะครับเราจะเก็บได้ไหมนะครับหรือจะโดนเพื่อนแย่งไปนะครับมาดูกันนะครับผมพยายามกดจรวดนะครับไปแล้วนะครับยังไงครับจะโดนไหมนะครับ ยังไงครับ เรียบร้อยนะครับโดนเพื่อนแย่งไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับตอนนี้ครับโดนแย่งไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับไม่เป็นไรนะครับยังเหลือเรือดำน้ำอีกหนึ่งลำนะครับอยู่แถวนี้นะครับเพราะผมสังเกตกระสุนได้นะครับการสังเกตเรือดำน้ำนะครับให้เราสังเกตจากกระสุนนะครับหรือเอาเครื่องบินนะครับไปสำรวจนะครับแต่เรือดำน้ำลำนี้นะครับไม่มี เครื่องบินนะครับให้เราสำรวจโดยการยิงกระสุนนะครับของเรือดำน้ำลำนั้นนะครับเพื่อให้เรารู้นะครับว่าตำแหน่งของเรือดำน้ำลำนั้นนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับเจ้าแห่งตำนานลำนี้นะครับมีความยาวนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แคบหมู แถมยังเป็นเรือที่คล้ายยานอวกาศด้วยนะครับ ก็โดนไปแล้วนะครับ หนึ่งนัดนะครับสำหรับตอร์ปิโดของ เรือดำน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเรือดำน้ำนะครับ ก็ยังไม่โชว์สถานะนะครับ แจ้งเตือนว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับเรือดำน้ำลำนั้นนะครับ ให้เราสังเกตดูก่อนนะครับ ถ้าขึ้น ในเรดาร์นะครับ ให้เรากดตอร์ปิโดได้เลยนะครับ ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ แต่ก็ปล่อยตอร์ปิโดนะครับทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินของเจ้าแห่งตำนานแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการหาเรือดำน้ำนะครับ ให้เราดำน้ำนะครับ เพื่อหาเรดาร์นะครับ หรือ เรือดำน้ำลำนั้นนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราดำน้ำนะครับ เรดาร์จะตรวจจับนะครับ เราจะเห็นแล้วนะครับว่า เรือดำน้ำนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะสามารถนะครับจับได้นะครับว่าเรือดำน้ำลำนั้นนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ปล่อยตอร์ปิโดได้เลยนะครับ ตอร์ปิโดของเรือดำน้ำลำนี้นะครับ ยิงครั้งละสองลูกนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่านะครับเลือดของเรานะครับ ก็ยังไม่ลดสักนิดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ มีคนคอยกำบังให้เรานะครับ ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินเจ้าแห่งตำนานลำนี้นั่นเองนะครับ ที่คอยกำบังให้เรานะครับ ตอนนี้นะครับผมพยายามกดตอร์ปิโดนะครับ เพื่อจมเรือดำน้ำลำนั้นนะครับ สังเกตได้ว่านะครับทิศทางของตอร์ปิโดนะครับ จะยิงตามหัวของเรือของเรานะครับ ดังนั้นนะครับผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้หัวตอร์ปิโดนะครับ ลดการเคลื่อนที่น้อยลงนะครับ เพื่อไม่ต้องอ้อมเรือไปนะครับ ให้เรายิงไปทางซ้ายเลยนะครับ เพื่อจะให้ถึงเรือดำน้ำนะครับ ให้ไวขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเรา หมุนหัวเรือมาทางซ้ายนะครับ ตอร์ปิโดของเรานะครับ ก็จะไปทางซ้ายทันทีนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าทำไมนะครับ ผมใช้ตอร์ปิโด tier สองนะครับ ก็คือตอร์ปิโด tier สองนะครับ เมื่อก่อนผมเล่นเคิร์กนะครับ ผมอัพไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า damage นะครับ หรือ reload นะครับ มีค่อนข้างไวนะครับ ส่วนตอร์ปิโดของ tier สามนะครับ จะมี damage ที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ค่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่กระสุนจะเยอะกว่าไม่กี่ลูกนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น tier สองดีกว่านะครับ ก็ไม่อยากอัปเกรดเพิ่มนะครับ ก็เลยใช้เป็น tier สองนะครับ แต่ยิงครั้งละสองลูกเหมือนกันนะครับ ยังไงครับ เรียบร้อยนะครับ จมไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้วนะครับ สี่ลำนะครับ